คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านอสังหาริมทรัพย์กันบ้าง เชื่อว่าคนที่ติดตามข่าวน่าจะได้ฟังการชี้แจงกันไปแล้วจากภาครัฐบาลนะคะ ที่เตรียมออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านอสังหาริมทรัพย์ ด้วยการปรับแก้กฎค่ะ โดยอาจจะเป็นการให้ต่างชาติเนี่ยสามารถซื้อคอนโดได้ 75% ของโครงการทั้งหมด และให้สิทธิ์ในการถือครองถึง 99 ปี ยืนยันนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยมีเสียงยืนยันชัดเจนว่าไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับนายทุน หรือไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มการเมืองกลุ่มใดทั้งนั้นนะคะ
ครับแต่พอไปฟังเสียงจากประชาชนนะครับภาคประชาชนบางส่วนเขาไม่เห็นด้วยแล้วก็มีข้อกังวลแหละครับว่าให้สิทธิ์ต่างชาติมาถือครองอสังหาราคาที่อยู่อาศัยมันจะแพงขึ้นไหมนะครับแล้วสุดท้ายคนไทยจะมีโอกาสการมีที่อยู่อาศัยยากขึ้นด้วยครับ โซเชียลบางส่วนที่แชร์ข่าวมติครม.นะครับที่ให้กระทรวงมหาดไทยศึกษาแนวทางการเพิ่มโควต้าการถือครองคอนโดมิเนียมห้องชุดจาก49%เป็น75%ของพื้นที่ขายในโครงการและถือครองได้99ปีจากเดิม50ปีนะครับมีคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับอย่างเช่นการให้สิทธิ์ต่างชาติมาเช่าคือปล่อยให้ราคาอสังหาวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆช่องว่างกำลังซื้อของคนไทยยิ่งทางออกไปปัญหาคือคนรุ่นใหม่ไม่อยากมีลูกหรือครอบครัวเพราะปัจจัย 4 ที่อยู่อาศัยยัง fulfill ไม่ได้นะครับหรือคนที่ได้ประโยชน์คือกลุ่มทุนอสังหาริมทรัพย์คนที่เสียประโยชน์คือคนไทยที่ต้องการซื้อบ้านและที่อยู่จริงๆเพราะส่วนมากต่างชาติจะซื้อไว้เก็งกำไรหรือปล่อยเช่าในราคาสูงนะ
แน่นอนตอนนี้ก็ต้องมีคำถามว่าแล้วเราจำเป็นเหรอคะที่จะต้องให้ต่างชาติมาถือครองกรรมสิทธิ์เรื่องของคอนโดมิเนียมห้องชุดในประเทศไทย พาคุณผู้ชมไปดูตัวเลขนะคะ ถ้าย้อนไปก่อนเกิดโควิด -19 มีชาวต่างชาติเข้ามาถือครองอสังหาริมทรัพย์ โดยเฉพาะห้องชุดในประเทศไทยเนี่ยค่ะ 13,000 หน่วยต่อปี รวมมูลค่า 57,000 ล้านบาท แต่พอช่วงโควิด -19 มันตกลงมาค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่ 8,000 หน่วยต่อปี จากนั้นพอปี 2565 ก็ขยับขึ้นมาอยู่ที่ 11,500 หน่วยต่อปี และในปี 2566 มีต่างชาติเข้ามาถือครอง 14,500 หน่วย มูลค่าในปี 2566 เนี่ยขยับขึ้นมาแล้วนะคะ อยู่ที่ 73,000 ล้านบาท ซึ่งจะเห็นว่าต่างชาติสนใจแล้วต้องการเข้ามาถือครองอสังหาริมทรัพย์ในบ้านเรามากยิ่งขึ้นค่ะ
โดยเฉพาะบางพื้นที่นะครับสัดส่วน 49% ไม่เพียงพอได้ซ้ำไปครับอย่างเช่นที่จังหวัดภูเก็ตที่เต็มโควต้าไปนานแล้ว แล้วก็ปรับใช้วิธีถือกรรมสิทธิ์เช่าระยะยาวหรือว่า leasehold นะครับระยะเวลา 30 ปีซึ่งก็ยังมีมูลค่าการให้เช่าเนี่ยระยะยาวเพิ่มขึ้นจากปี 2562 มูลค่า 2,000 ล้านบาทแล้วก็เพิ่มขึ้นเป็น 1,130 ล้านบาทในปี 2566 ครับ
แน่นอนตอนนี้คุณผู้ชมน่าจะมีคำถามว่าแบบนี้ต่างชาติก็มากว้านซื้อที่ดินอสังหาบ้านในประเทศไทยกันไปจนหมด แล้วคนไทยก็จะไม่เหลืออะไรเลย ดิฉันไปพูดคุยกับผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์นะคะ ท่านก็อธิบายนะคะว่าการถือครองอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราต้องแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกัน กรณีที่ต่างชาติเข้ามาถือครองนะคะ ส่วนที่1เป็นการซื้อที่ดินที่มีเงื่อนไขก็คือให้ชาวต่างชาติต้องไปจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล แล้วถือหุ้นในบริษัทนั้นเนี่ยไม่เกิน 49% จึงสามารถมาซื้อที่ดินในประเทศไทยได้ หรืออีกหนึ่งกรณีก็คือจดทะเบียนสมรสกับคนไทย แล้วก็สามารถมาซื้อที่ดินในประเทศไทยได้ ซึ่งกรณีนี้เป็นกรณีที่คนไทยค่อนข้างห่วงและกังวล ย้อนไปให้คุณผู้ชมเห็นภาพเหมือนกรณีเหตุการณ์ที่ต่างชาติทำร้ายคุณหมอที่จังหวัดภูเก็ต นั่นคือกรณีที่ไปแต่งงานกับคนไทย แล้วก็มาซื้อที่ดินในจังหวัดภูเก็ตทำให้คนค่อนข้างกังวลว่าแบบนี้ชาวต่างชาติเนี่ยจะเหมือนกับมายึดพื้นที่ของประเทศไทยโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวหรือเปล่า ส่วนอีกแบบหนึ่งค่ะเป็นปัญหาเรื่องของการถือครองห้องชุดและซื้อคอนโดมิเนียมนะคะ จุดนี้มีความต้องการสูงมากคอนโดมิเนียมก็มีผลิตขึ้นมามาก ความต้องการมันยังไม่เท่ากับการผลิตเข้ามา แต่ถ้าให้ต่างชาติเข้ามาถือครองก็มีโอกาสกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้ราคาห้องชุดที่อยู่อาศัยเนี่ยมันปรับขึ้น แล้วโอกาสในการเรียกเม็ดเงินเข้ามาอยู่ในประเทศไทยก็มากยิ่งขึ้น แต่ทางผอ.ศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ก็ยอมรับนะคะว่าความกังวลของประชาชนที่เกิดขึ้นมันเกิดจากรัฐบาลไทยไม่เคยมีมาตรการให้ความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยกับประชาชนคนไทยแบบเราๆเลยค่ะ ต่างชาติเข้ามาจึงทำให้เรารู้สึกขาดความมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
ละเอียดอ่อนเพราะว่าคนไทยเองเนี่ย ยังไม่มั่นใจเลยว่าตัวเองจะมีบ้านไหมนะฮะจะมีบ้านได้ไหมในชาตินี้เนี่ยนะครับและ เราเห็นเนี่ย ฝรั่ง คนจีนชนชาติต่างๆเข้ามา ซื้อที่อยู่อาศัยกันตลอดเวลานะฮะที่เราเองเป็นคนไทยเราไม่มีโอกาสซื้อเลย คือความรู้สึกมันเราเข้าใจได้เลยนะครับว่าความรู้สึกอย่างนี้เนี่ยมันไม่ดีแน่ๆนะครับแต่ว่ารัฐบาลเองเนี่ยก็คงต้องมองนะครับว่า นโยบายใดที่จะสร้างความมั่นใจหรือเป็นสัญญาประชาคมกับประชาชนว่าถ้าเป็นคนไทยต้องมีที่อยู่อาศัยได้ที่สำคัญคือว่าเวลาเปิดให้เขาเป็นเจ้าของบ้านและที่ดินได้ ควรจะจำกัดสิทธิ์เขาครับไม่ควรจะให้สิทธิ์เขาเต็มที่เหมือนกับคนไทยที่ซื้อที่ไหนก็ได้อันนี้เป็นไปไม่ได้นะครับ
มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับสำหรับชาติที่เข้ามาถือครองกรรมสิทธิ์ห้องชุดไทยแน่นอนอันดับหนึ่ง จีนครับ อันดับ 2 ก็คือชาวรัสเซียและอันดับ 3 คือชาวเมียนมาครับเขาบอกว่าคนเมียนมาเนี่ยเคยอยู่อันดับที่ 25 ในปี 2564 แต่ว่าปี 66 มาอยู่ที่อันดับ 4 ครับมีมูลค่าสูงถึง 3,707 ล้านบาทแต่ที่น่าสนใจคือเฉพาะไตรมาสแรกของปี 2567 เนี่ยชาวเมียนมาเข้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในไทยแล้วมูลค่าถึง 2,200 ล้านบาทปัจจัยหนึ่งก็คือเกิดปัญหาความไม่สงบในเมียนมาแต่ไทยเนี่ยถูกมองว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็มีสาธารณูปโภคพื้นฐานที่ดีครับ
เมื่อสักครู่พูดถึงที่จังหวัดภูเก็ตนะคะที่มีชาวต่างชาติให้ความสนใจและที่ผ่านมาเนี่ยก็ซื้อคอนโดมิเนียมอยู่อาศัยเกิน 49% เกินกว่ากฎหมายกำหนดไปแล้วเขาก็จะใช้วิธีการเช่าในระยะยาวทีนี้ก็เลยต้องไปพูดคุยกับคนที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตค่ะก็คือคุณบุญยงสกุลนักพัฒนาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของจังหวัดภูเก็ตนะคะที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวโดยบอกว่ามาตรการนี้เนี่ยถือว่าเป็นมาตรการที่ดีที่จะทำให้ผู้ประกอบการคอนโดมิเนียมมีลู่ทางในการทำการตลาดที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเน้นกลุ่มเป้าหมายตลาดต่างชาติแล้วก็ทำให้ราคาคอนโดมิเนียมนั้นเพิ่มสูงขึ้นนักลงทุนส่วนใหญ่ก็จะมาลงทุนกับกลุ่มคอนโดมิเนียมเนี่ยแหละค่ะทำให้ปัญหาต่างชาติมากว้านซื้อที่ดินในบ้านเราลดลงไปเพราะว่าที่ผ่านมาหลายคนบอกว่าพอเขามาซื้อที่ดินราคาที่ดินสูงขึ้นคนไทยไม่สามารถซื้อได้ทีนี้ถ้าเราเพิ่มมาตรการเอื้อในเรื่องของการซื้อคอนโดจากเคยซื้อที่ดินเขาก็จะสนใจการซื้อคอนโดมิเนียมมากยิ่งขึ้นแต่ก็ยังมีปัญหาอื่นที่อาจตามมาค่ะคุณผู้ชมอาจเป็นปัญหาเชิงสังคมนะคะอย่างเช่นชาวต่างชาติไม่รักษาระเบียบกฎหมายเข้ามาทำเหมือนกับเป็นประเทศของตัวเองเขาเลยมีข้อเสนอว่าอยากให้ภาครัฐนั้นกำหนดระเบียบและมาตรการต่างๆให้เกิดความชัดเจนและมีความเข้มแข็งไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งบริษัทของต่างชาติหรือว่ากฎหมายจราจรที่จะเป็นการป้องกันให้สังคมเนี่ยไม่มีปัญหาอื่นๆตามมาอีกค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะครับมาตรการนี้เนี่ยเคยถูกผลักดันมาแล้วนะครับย้อนไปเมื่อปี 2564 ในยุครัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับตอนนั้นเนี่ยเคยมีมติครม.จะแก้กฎหมายให้คนต่างชาติถือครองกรรมสิทธิ์คอนโดมิเนียมจากร้อยละ 49 เพิ่มเป็นร้อยละ 70 นะครับแต่ว่าถูกกระแสคัดค้านก็เลยถูกตีกลับไปศึกษาใหม่นะครับและในปี 2565 ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่ามีนโยบายให้คนต่างชาติที่ลงทุนเกิน 40 ล้านบาทเนี่ยสามารถซื้อบ้านเนื้อที่ไม่เกิน 1 ไร่ครั้งนั้นก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเงื่อนไขเงินลงทุนมันน้อยไปจึงไม่สำเร็จไปเหมือนกันครับ